เจาะลึกดวงเนื้อคู่คนวันจันทร์ เราจะมาคุยเรื่องหัวใจของกลุ่มคนที่ขึ้นชื่อว่าอ่อนโยนที่สุด แต่ก็เดาใจยากที่สุดในบรรดา เจ็ด วัน นั่นคือคนวันจันทร์ค่ะ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมความรักของคนวันจันทร์ถึงชอบวนเวียนอยู่กับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ บางครั้งก็อยากอ้อน บางครั้งก็อยากอยู่เงียบๆแล้วใครกันล่ะ ที่จะเข้ามาเติมเต็ม พระจันทร์ดวงนี้ได้พอดี วันนี้จิ๊บสรุปมาให้แล้วค่ะ ทั้งลักษณะรูปร่างนิสัยและเคมีที่เข้ากันสุดๆ ใครเกิดวันจันทร์ หรือใครกำลังแอบชอบคนวันจันทร์อยู่ ห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดค่ะ ตัวตนของคนวันจันทร์ ก่อนจะไปดูว่าเนื้อคู่เป็นใคร เรามาเช็คไวบ์ของตัวเองกันก่อนค่ะ คนเกิดวันจันทร์ มีดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัว คุณคือสาย support ขี้สงสาร และมีสัญชาตญาณแม่นยำมาก แต่จุดอ่อนคือ ความขี้น้อยใจมาถึงไฮไลท์ค่ะ ลักษณะเนื้อคู่ของคนวันจันทร์ตามตำรา และสถิติส่วนใหญ่ระบุไว้ว่า บุคลิกภายนอก มักจะเป็นคนที่มีรูปร่างโปร่งสุขุม หรือมีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่กว่าวัย หน้าตาอาจจะไม่ต้องถึงขั้นดารา แต่ต้องมีเสน่ห์ที่ดวงตา เป็นคนที่มองแล้วรู้สึกใจดีและพึ่งพาได้ค่ะ นิสัยที่ต้องมีต้องเป็นคนใจเย็นระดับสิบ เพราะคนวันจันทร์บทจะใช้อารมณ์ก็มาเป็นพายุ เนื้อคู่ของคุณจะเป็นเหมือนเขื่อนที่คอยกั้นอารมณ์ และเป็นคนที่รับฟังคุณได้ทุกเรื่อง โดยไม่ตัดสิน วันเกิดที่ส่งเสริมกัน ดอกจันคนวันพุธ กลางวัน เป็นคู่ที่ส่งเสริมด้านสติปัญญาและการสื่อสาร คุยกันรู้เรื่อง คนวันเสาร์แม้จะดูต่างกันสุดขั้ว แต่ความหนักแน่นของคนวันเสาร์จะช่วยเติมเต็มความโลเล่ของคนวันจันทร์ได้ดีมากค่ะ เคล็ดลับ The Secret ทำอย่างไรให้รักสมหวัง แต่จิ๊บอยากบอกคนวันจันทร์ไว้อย่างหนึ่งนะ การรอเนื้อคู่อย่างเดียวอาจไม่พอ เสน่ห์ของคุณจะเปล่งประกายที่สุดเมื่อคุณรักตัวเองค่ะ อย่าให้ความเหงาทำให้คุณยอมลดมาตรฐานตัวเองลงไป เคล็ดลับเสริมดวงรักคนวันจันทร์ ลองหาเครื่องประดับที่เป็นมุก pearl หรือใส่เสื้อผ้าโทนสีเหลืองนวลหรือสีขาว ในวันสำคัญจะช่วยเสริมออร่าความเมตตา ให้เนื้อคู่มองเห็นคุณชัดขึ้นค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าดวงจะบอกว่าเนื้อคู่เป็นใคร สิ่งสำคัญที่สุดคือ การที่เราอยู่กับใคร แล้วเราได้เป็นตัวของตัวเองอย่างมีความสุขที่สุดค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ